สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Code Geass การปฏิวัติของลูรุส Lost Story นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่กันนะครับ ที่จะมาในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมหลังเซิร์ฟเปิดนะครับ หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยก็เปิดได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ในที่สุดก็เข้ามาถึงเดือนที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งเปิดมาต้นเดือนเนี่ยก็จะมีแค่เนื้อเรื่องบทที่ ห้า ที่ให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ และผ่านไปเพียงแค่ สี่ถึงห้า วัน ก็มีข่าว patch ใหม่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง patch ที่ว่าเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอีเวนต์ซัมเมอร์ที่ทุกคนได้เห็นตามโฆษณาในตอนต้นเรื่องนะครับ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่มาเร็วมากๆนะ เพราะปกติแล้วอีเวนต์เนี่ยจะมาช่วงตอนกลางเดือนนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ถึงกลางเดือนเลยก็มาแล้วนะครับ อย่างแรกที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของอีเวนต์นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นอีเวนท์ที่สองแล้วที่มีเนื้อเรื่องแล้วก็ด่านให้ฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็จะเหมือนอีเวนต์ Maid Cafe ที่เล่นก่อนหน้านี้นะครับในเดือนที่แล้วนั่นเองนะฮะ โอเคเรามาดูเนื้อหาของอีเวนต์กัน เนื้อหาอีเวนต์เนี่ยก็จะมีบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มพาเคียสวินดัมก็มีภารกิจต่างๆมากมายให้ทำนะครับ ก็เลยทำให้ดีเซลกับคาเรนเนี่ยค่อนข้างจะหัวหมุนกับภารกิจทุกคืนเลยนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดหน้าร้อนเนี่ยรีวาวก็ได้ชวนให้ลูรุสเนี่ยไปทำงานพิเศษที่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ซึ่งลูรุสก็เลยเห็นว่าอืมเป็นโอกาสที่ดีเลยที่จะพาตัว ซี ทู เนี่ยที่บ่นว่ากำลังเบื่อๆเนี่ยให้ไปทำงานพิเศษซะเลยสิ ก็เลยเป็นที่มาของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยก็จะมี story ให้เสพนะครับ แล้วก็มีด่าน battle ให้ฟาร์มหา Island Cocktail นะครับ หรือก็คือค็อกเทลชาวเกาะ ผมขอเรียกแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถลงด่าน battle ในอีเวนต์เนี่ยเพื่อหาค็อกเทลชาวเกาะที่ว่าเนี่ยเอาไปแลกของในร้าน event shop ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกไอเทมอัพหุ่นยนต์อัพนักบินนะครับ แน่นอนว่ามีการแลกตัวละครนักบินประจำอีเวนต์นี้อย่าง อ่า นักบินตัวแจกก็จะเป็นคาเรนในชุดว่ายน้ำสามดาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครสายซ่องแซมนั่นเอง ข้อมูลอย่างที่สองที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คงจะเป็นตู้ pick up อีเวนต์จำกัด limit เวลานะครับ ก็จะเป็นพวกตู้จำกัดเวลานั่นแหละ ก็จะมีตัวละคร limit ให้สุ่มหากันสองตัวนะครับ แน่นอนว่าก็จะเป็นตัวละครในชุดว่ายน้ำนั่นแหละ ตัวละครในปีนี้ที่ได้รับชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ ซี ทู กับเซซิลนะครับ เอาจริงๆผมก็เคยคุยและวิเคราะห์กับคนในกลุ่มนะครับว่าโอกาสที่จะเป็นตัวละครว่ายน้ำเนี่ยก็จะไม่พ้น ซี ทู กับคาเรนนะครับ แต่นึกไม่ถึงว่าเซซิลเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ มามืดมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูข้อมูลตัวละครกันนะครับ ตัว ซี ทู ที่เป็นในชุดว่ายน้ำสีดาวนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสายควีนหรือว่าตัวละครสายทำลายล้างนะครับ ซึ่งตัวละครสายควีนหรือพวกทำลายล้างเนี่ยผมเคยอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่จะสรุปให้ฟังแล้วกัน เป็นนักบินที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดในบรรดานักบินทั้งหมดนะครับ แต่ต้องแลกกับการจ่ายคอร์สที่สูงเอามากๆนะครับ แต่ก็เป็นตัวละครที่ยอดนิยมสำหรับผู้เล่นที่เล่น อ่า เล่นมานานแล้วนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครข้างตู้อย่างเซซิลในชุดว่ายน้ำสามดาวนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสาย Knight หรือสายจู่โจมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครสายจู่โจมเนี่ยผมก็เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกัน ตัวละครสายจู่โจมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีหน้าที่แจกแต้มที่เอาไว้ลง unit นะครับ หรือไม่ก็ผลิตแต้มตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมตอนบ่ายสามนะครับ ก็คือหลังเซิร์ฟเปิดนั่นเอง ซึ่งในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมก็จะทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟ ก็น่าจะสักประมาณ สิบโมงมั้ง หรือไม่ก็บ่ายโมงนะครับ โอเค เอาเป็นว่าตัวเกมอ่ะมันจะเปิดตอนบ่ายสามนะครับ ก็รอไปก่อนแล้วกัน ทีนี้ถ้าถามว่าหมดเขตเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะหมดเขตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะครับ และยังมีแคมเปญที่ทางทีวีของญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเอาอนิเมะเรื่องโคกิอาร์ต อาร์ สอง มากลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ แปด กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ก็ไอแคมเปญเนี้ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคมตอนเที่ยงคืนเลย ถ้าเป็นในเมืองไทยก็จะเป็นวันที่ หก กรกฎาคมตอน สี่ทุ่มนะ ซึ่งเขาจะแจกเพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชร วันละ สองร้อย เพชรนั่นเอง เป็น login bonus และนั่นคือทั้งหมดของข่าวเกี่ยวกับ patch อีเวนต์ summer ทั้งหมดแล้วนะครับ จากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมชอบวิเคราะห์ตัวละครที่มันจะมาในอนาคตแหละว่าไอ้ตัวละครเนี้ยจะมาทางไหนนะครับ แล้วก็ตัวละครนั้นจะมาเล่นสายอะไรนะครับ เริ่มจากตัวละครที่อยู่หน้าตู้ก่อนละกันนะครับ อย่าง ซี ทู ในชุดว่ายน้ำสี่ดาว อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าไอ ซี ทู ในชุดว่ายน้ำสี่ดาวเนี่ย ก็จะเป็นตัวละครสายควีนนะครับ หรือว่าตัวละครสายทำลายล้างนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดนับเป็นตัวละครเนี่ย ตัวละครสายควีนมันก็มีตัวหลายตัวที่เก่งนะครับ แต่ถ้าเกิดนับเป็นกลุ่มแล้วก็กลุ่มภาคีอัศวินดำเนี่ยยังขาดตัวละครสายควีนสีดาวเก่งๆอยู่นะครับ ถ้าเกิดสังเกตที่รูปภาพที่ผมทำไว้นะฮะ ผมคิดว่าตัวละคร ซี ทู ชุดว่ายน้ำสี่ดาวเนี่ย น่าจะเป็นตัวละครระยะไกลนะครับ แล้วก็มี skill ที่ buff ให้กับกลุ่มภาคีอัศวินดำอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะ buff ในทางใดหรือทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูตัวเกมอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมผมค่อยมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คาดเดาไปก่อน ต่อไปก็จะเป็นตัวละครข้างตู้อย่างเซซิลในชุดว่ายน้ำสามดาวนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตัวละครเซซิลในชุดว่ายน้ำเนี่ย ก็จะเป็นตัวละคร limit นะฮะ แล้วก็เป็นตัวละครสายจู่โจมด้วย ซึ่งตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ตัวละครสายจู่โจมสามดาว ก็จะมีแค่เจเรเมียตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเซซิลเป็นตัวละครสายจู่โจมสามดาวตัวที่สองเนี่ย ซึ่งมันก็คาดเดา skill ได้ยากไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวละครสายจู่โจมที่นิยมใช้กันเนี่ย ก็จะมีสี่ดาวไปเลย หรือไม่ก็สองดาวนะครับ ก็จะประมาณนั้น โดยปกติตัวเซซิลก็จะเป็นกลุ่มนักบินที่อยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับ ซึ่งหน่วยรบพิเศษเนี่ยก็จะมีหน้าที่ support ให้กับกองทัพบริทาเนียนั่นเอง ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเซซิลในชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะไม่พ้นกลุ่มหน่วยรบพิเศษนั่นเอง แต่อาจจะมี skill ที่คอย support ให้กับกลุ่มกองทัพบริทาเนียนะครับ อันนี้คือผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลวร้ายที่สุดเลยสำหรับผมนะก็คือตัวเซซิลเนี่ยจะมีหน้าที่แบบเดียวกับเจเรเมียหรือเจ้าส้มสามดาวที่เป็นตัวแจก ถ้าเกิดว่าตัวเซซิลจะมีหน้าที่แบบลงไปปุ๊บแจกแต้มให้ปั๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าส้มอ่ะจะตกงานทันทีนะครับ เพราะว่าปกติในตัวเกมเนี่ยมันจะมีการบังคับว่าถอนตัวละครได้กี่ครั้งนะครับ ซึ่งไอตัวละครที่ถอนบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะไม่พ้นเซอร์เจเรเมียนั่นเองนะครับ เพราะว่าเซอร์เจเรเมียเนี่ยลงไปปุ๊บก็แจกแต้ม แต่ว่าถ้าจะเอาแต้มเพิ่มเนี่ยก็ต้องถอนเจเรเมียแล้วก็เอามาลงใหม่อีกรอบหนึ่ง นั่นคือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถอนรอบหนึ่งก็ถอนได้ประมาณ สองสาม ตามั้ง เออ ประมาณ สองสาม ครั้งนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครตัวแจกในอีเวนต์อย่างคาเรนในชุดว่ายน้ำสามดาว ที่เป็นสายซ่อมแซมนะครับ รู้สึกว่าผมยังไม่อธิบายใช่ไหมว่าสายซ่อมแซมคืออะไรนะครับ สายซ่อมแซมในเกมนี้ก็คือสายฮิลนั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าที่ฮิลให้กับ ทีมเราที่อยู่ในระยะยิงนั่นเองนะครับ ย้ำว่าในระยะยิงนะ ถ้าเกิดอยู่นอกระยะก็จะไม่ฮิลนะครับ แล้วตัวสายซ่อมแซมเนี่ยไม่สามารถทำการโจมตีศัตรูได้นะครับ แต่ยังใช้ท่าไม้ตายของหุ่นยนต์โจมตีใส่ศัตรูได้อยู่นะ ตัวละครคาเรนในชุดว่ายน้ำสามดาวเนี่ย ผมคิดว่าอยู่ได้ทั้งสองกลุ่มเลยนะ แต่อาจจะอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากกว่านะครับ แต่ที่เป็นไปได้ มากสุดเหรอ ก็เป็นได้ทั้งสองกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนแอชฟอร์ดนะครับ ซึ่งโรงเรียนแอชฟอร์ดนี่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเก่งเก่งเวอร์มากนะฮะ เพราะว่ามีทั้งตัวโหดๆที่เป็นตัว limit ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครปั๊มคอร์สที่ดีอย่างมิเลในชุดไปเที่ยวสองดาวนะครับ ถ้าเกิดคุณปั้นสุดเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ เอาเป็นว่าโรงเรียนแอชฟอร์ดเนี่ยถือว่าน่าเล่นอีกทีมหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะมีกลุ่มภาคีนะครับ ซึ่งผมอยากให้ตัวคาเรนในชุดว่ายน้ำอยู่ในกลุ่มภาคีมากกว่า เพราะว่าในกลุ่มภาคีตอนนี้ตัวฮิวเก่งๆไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ากลุ่มโรงเรียนแอชฟอร์ดเนี่ยมีตัวฮิวเก่งๆหลายตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเชอรี่สามดาวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเชอรี่ในชุด maid สี่ดาวที่เป็นตัว limit นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวฮิวฉุกเฉินที่ดีตัวหนึ่งนะ ก็ผมเลยอยากให้ตัวคาเรน อ่าในชุดว่ายน้ำเนี่ยอยู่ในกลุ่มภาคีมากกว่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนแอฟฟอร์ดนั่นแหละ เออ เป็นไปได้มากกว่านะ แต่เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับว่า เออ ข้อมูลมันจะตรงไหม หรือว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคาดเดาหรือเปล่านะครับ ตัวละครสายฮิวคาเรนเนี่ย ผมว่าผมอยากให้เขาฮิว เหมือนเชอรี่อ่ะ ที่ว่าฮิวเป้าเดี่ยวแรงไปเลย หรือถ้าให้ดีก็ต้องฮิวกลุ่มนะครับ หรือจะฮิวแบบ buff เฉพาะกลุ่มภาคีก็ได้ หรือว่ากลุ่มนักเรียนแอชฟอร์ดก็ได้ แต่แบบนั้นก็จะไปซ้ำรอยกับมิเลนะครับ มิเลเนี่ยจะเป็นแนวพวก buff ให้กับกลุ่มนักเรียนแอชฟอร์ดนะครับ ก็จะประมาณนั้น โอเค ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ไปก่อนนะ เอาไว้ค่อยลุ้นดูว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ